ບໍ່ໄດ້ເອົາຜ້າ.
เปลี่ยนซิมดาวหรือยังคะ เปลี่ยนซิมลาวหรือยัง
ຮະ ໃສອະ? ນີ້ລາວຖ່າຍຢູ່. ເອີ ກໍໄປເຖາະ.
ກັບຖະໜົນກໍຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ກໍເປັນຂຶ້ນມາກ່ອນ.
ໂອ້ຍ ໄຫ້ເຮັດຫຍັງ? ແມ່ມຶງຄືບໍ່ດີໃຈ ຄືໄຫ້? ລູກບັກອັນນີ້. ເອີ ຊິຊື້ກິນ.
ຈັ່ງວ່າບໍ່ຢາກຂັບເລັວຄ່ະ ເພາະວ່າສັດມັນຫຼາຍ.
ເນີ້ຍ ມັນຈະມີທາງເຂົ້າລົງ.
ທາງຕົວໃດ?
ເອົາໄປອີກນິດໜຶ່ງ.
ໃຫ້ເຂົາລົງໃຫ້.
นะเมื่อเราเดินทางมาถึงสะพาน มิตรภาพลาวญี่ปุ่นนะครับ ก็หมายถึงว่าเราน่าจะมาถึง ปากเซแล้วนะครับ
เออ ปุ่นอ่ะ
เจ้าองศา
ไม่ได้จับมันไม่เน็ตไง น่าจะ
อันนี้ก็จะเป็นทางไปปราสาทนะครับ ตรงนี้ที่เป็นหนองน้ำเรียกว่าบาลายนะครับ บาลายปราสาทหินวัดภูนะครับ นี่เป็นสระน้ำโบราณส่วนประกอบหนึ่งของปราสาทหินนะครับ คนหลายบ่ครับมื้อนี้
ไปซิว่าได้สอบเครื่องว่า
เอาตีว่าอยู่
นะครับ ก็จะเป็นน้ำไหลลงมาจากซอกหินแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาจะทำรางรับน้ำลงมานะครับ แล้วก็ไหลลงมากักเก็บไว้ที่นี่นะครับเขาเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ บางคนที่มาเยี่ยมชมที่นี่นะครับ ก็จะนำขวดน้ำมากรอกนะครับ กลับไปนะครับ ถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ด้านนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ จะทำเป็นรางรับน้ำออกมานะครับ ร้อนนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะร้อนหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจในช่วงของฤดูกาลการมาของเราก็จะเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็มีความสุขกับการมาเที่ยวชมปราสาทวัดภูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหิน นะครับ ที่เขานำมาวางไว้นะครับ อันนี้ก็คือด้านหลังปราสาทประธานนะครับ ด้านหลังปราสาทประธานแต่ก่อนก็จะเป็น ปางทรงอิฐนะครับ แล้วก็การก่อสร้างเพิ่มเติมที่เห็นด้านหน้าตรงนู้นนะครับ เป็นหินทรายอีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตว่าอันนี้จะเป็นของเก่า แล้วก็สร้างต่อเติมเป็นของใหม่จากฝั่งนู้นนะครับ แต่รายละเอียดก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม แต่ว่าเท่าที่ ได้อ่านผ่านๆมานะครับ นี่ก็คือปางอิฐด้านหลังนะครับ ที่สร้างมาก่อนด้านหน้าครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นด้านหลังปางประธานนะครับ ทราบมาว่าฝั่งนี้นะครับได้อ่านเจอก่อนมาว่าแต่ก่อนก็เคยมีเขาเรียกว่าเหมือนเจดีย์บรรจุอัฐิของ ยาคูขี้หอมนะครับผ้าชื่อดังของชาวลาวนะครับ แต่ได้พังทลายลงไปแล้วนะครับ จะเป็นทรงยอดคล้ายๆกับ ยอดของพระธาตุพนมนะครับ ตั้งอยู่ข้างบริเวณปางประธานของปราสาทหินวัดภูแต่ปัจจุบันได้พังทลายลงไปแล้วนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าเห็นฐานของ น่าจะเป็นเจดีย์นะครับ เป็นทรงสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับพอดีได้อ่านข้อมูลนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์มาให้ก็แล้วกันนะครับ ว่าตรงไหนที่เคยเป็นเจดีย์นะครับ นี่ก็คือวิวด้านบนนะครับ มองไปก็จะเห็นหนองน้ำที่เห็นก็คือบาลายที่อยู่ด้านล่างนะครับ เราก็เดินมาอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็น หินสลักรูปช้างนะครับ